สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิว
ไปดูการวอร์มไป ผมก็
EP ที่ 573 เราไปกันที่หลังเหย้าสโมสรโปลิศเทโร FC ย่านวิภาวดีรังสิต วันนี้วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม พศ 2566 เทโรเปิดบ้านรับต่อพิฆาต PT ประจวบ FC แมตช์นี้มีน้องๆรวมทั้งผู้ปกครองในโครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนผู้ปกครองรายได้น้อย ย่านทุ่งดอนเมืองและพื้นที่ใกล้เคียงเข้าชมและเชียร์รวมร้อยชีวิตให้กำลังใจพี่ๆนักเตะโปลิศเทโร จบเกมการแข่งขันต่อพิฆาตมาแบ่งแต้มจากมังกรโล่เงินกลับลังสามอ่าวสเตเดียม โดยเสมอกันไป1-1ไปชมบรรยากาศในสนามกันครับ ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวร่วมกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี ขอเชิญชมฟุตบอลพัฒนาฝีเท้ารุ่นอายุ 15 ปี โรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานีเปิดหลังเย้าย่านลำลูกกา ต้อนรับสุภาพบุรุษทุ่งดอนเมือง เยาวชนชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง เปิดเพลงเกือกกันในวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม พศ 2566 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามฟุตบอล โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี ขอขอบคุณโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิว น้ำดื่มไดมอนด์พี น้ำดื่มสะอาดรสชาติอร่อยผู้สนับสนุนการแข่งขัน